ฮะ
ฮะ เวทเหนื่อยเลย
เหี้ยปวดขาใช่ไหม
เฮ้ยอย่าขโมย
เอาเลยช็อปเอาเลยช็อป
เป็นครูอยู่ไหม
คือเพื่อนชวนมาที่ตึกแล้วแม่งก็ปั่นจักรยานปั่นไปไหนก็ไม่รู้แล้วก็ให้กูไปรับขนของขึ้นหลังรถเป็นภาระกูจริงๆพวกมึงเนี่ยภาระกูจริงเลย แล้วปั่นไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะตอนเนี้ยโทรหาก็ไม่น่าจะรับแบบเพราะปั่นจักรยานโคตรเป็นภาระอะทำไงได้ก็ต้องไปรับมันใช่ไหม ปั่นไปแล้วก็ไม่มีปัญญาปั่นกลับทีหลังมึงอย่าปั่นมึงอย่าปั่นไปดูพวกมันเนาะ คือตอนเนี้ยขับออกมาได้สักพักยังไม่เห็นพวกมันเลยคือพวกมึงไปทางไหนอะแล้วกูมาถูกทางไหมเนี่ยอยู่ไหนวะดูดิเนี่ยไม่เห็นมันเลยมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นะแต่อันนี้แบบปั่นเร็วกันจังอะเดี๋ยวขับไปเรื่อยๆเนาะเผื่อเจอพวกมัน หลังจากขับมานิดนึงผมก็เจอมันแล้วน่าจะใช่นะเสื้อสีคุ้นๆนะครับเราไปดูกันอยู่ข้างหน้านี้เลยนี่อยู่ข้างหน้าตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมเสื้อสีเขียวๆอยู่ตรงหน้ารถคันสีเขียวอะว่าหมดแรงแล้วหมดแรงชัวร์ เฮ้ยเอาหน่อยดิ
เหนื่อยเลย
มาดูอีกลายครับแหมทรงคือเอาหน่อยดิ
เหี้ยปวดขาใช่ไหม
ขึ้นรถเปล่า <laughs> มองกระบะไอ้สัส โดนไปต่อครับเดี๋ยวเจอกูจะไม่รอละเดี๋ยวไปรอที่จุดหมายปลายทางเลยแล้วกัน ทิ้งมันแล้วฮะเจอกันที่เป้าหมายเลยแล้วกันถ้าเกิดมันไม่ไหวมันก็คงโทรเรียกอะไปนั่งชิวๆรอดีกว่า โอเคแหละเดี๋ยวเราขับมาได้สักพักอะห่างจากพวกมันพอสมควรแล้วน่าจะ 2-3 กิโลนะเดี๋ยวเราจอดดูมันก่อนสักนิดนึงเนาะเผื่อมันเป็นลมเป็นแรงมานะครับจะได้เอาขึ้นรถทันออกไปดูข้างนอกกันไหมไปรอมันข้างนอกดีกว่านะครับ ดูอุปกรณ์ของพวกมันสูบลมขาตั้งอันนี้ กูไม่เข้าใจจริงๆมึงจะเอามาทำไมวะ มึงจะไปตั้งที่ไหนอะส่วนนี้จักรยานของเราเดี๋ยวเอาไว้ปั่นเล่นอันนี้ก็จะเป็นกระติกน้ำข้างในก็จะมีน้ำเย็นๆน้ำจริงปะวะ เปิดดูกัน เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างในเนี่ยไว้ก่อนไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูพวกมันเดี๋ยว ไปเจอแล้วว่ะเหมือนจะใช่นะเห็นปะมาละไอ้เหี้ยมาแบบเนิบๆมึงจอดไหมอะ
แป๊บนึงขาสั่น
ไปต่อดี
ดูวิวก่อนดูวิว
<laughs> ดูวิวเหี้ยอะไรอย่า
เหี้ยแม่งกางเกงลื่น
เรื่องแสบง่ามด่า
กิโลแล้วเนี่ย8 โลแล้ว
อีกนิดเดียวก็ถึงทางเข้าแล้ว
อ๋อ
แล้วทางเข้าไปอีกกี่โล
เข้าไปอีกประมาณ5 โลไหม
ฮะ
ฮะ
จริงเดี๋ยวกูไปรออยู่นู่นเลยนะไปเจอกันอยู่นู่น นี่แหละครับบริเวณที่พวกมันอยากจะมากันถามว่าวิวสวยไหมก็สวยนะครับเนี่ยก็มีคนมาเล่นค่อนข้างเยอะอยู่นะข้างล่างก็จะมีเหมือนกันนะเดี๋ยวเรารอเพื่อนของเรานะครับปั่นจักรยานขึ้นมาตอนนี้มันน่าจะเลยทางเข้ามาแล้วแหละนะครับเพราะว่าจากทางเข้ามาถึงตรงเนี้ยก็ไม่ไกลเท่าไหร่เดี๋ยวเราก็ชมวิวไปก่อนนะครับคร่าวๆนะก็ดูข้างหลังครับโอ้โหสวยมากนะฮะเดี๋ยวรอดักดูพวกมันกันนะครับมาไอ้เหี้ยเหมือนจะมาแล้วเห็นเงาตะฟุ่มตะฟุ่มน่าจะใช่นะ <laughs> หอยแดกดิมึงเหี้ยเร็วๆดีอืดแล้วเป็นไง
โคตรเหนื่อย
มาสัมภาษณ์ก่อนมึงเลี้ยวมานี่
มันเจ็บเป้าอะครับเพราะว่ากางเกงไม่ดี แสบไปเบิด
กี่กิโลอะดูให้หน่อย
13.5 กิโลเมตรว่าชิวๆธรรมดาหน้ากลับได้
พรุ่ง สัปดาห์หน้าก็20กว่าได้อยู่นะ
กูไม่ได้จะคุยอะไรกับมึง
บักแต๊กอะ
ขี่ตามผู้หญิงไป หาเขาไม่ยากครับคุณแจ็คเนี่ยผู้หญิงอยู่ตรงไหนเขาไปตรงนั้นเลยไปแล้วนะไปแล้วทอดลงไปกับเขานะ
เหมือน มึงลงไปไหน
ไปไหนมานี่ก่อน
ไปไหน มานี่เห็นเขาเดินไม่ได้
ต้องตามดูให้รู้จริงๆเขาอะ
เฮ้ยแต่สวยดีนะอ้าวมึงไม่เคยมา
เคยมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เฮ้ย
เยี่ยมเลยครับ
เป็นไงอะดักบาทไหม เอาเราจะจักรยานลงนะครับจะไปปั่นเล่นกัน เฮ้ยอย่าขโมยอย่าขโมยของกู เฮีย หนักชิบหาย เราจะปั่นตามเพื่อนไปนะฮะโอ้คือพวกมันปั่นเร็วมากอะไปถึงนู่นละ นี่สุดๆละ อย่างเท่ ฮะ
เอาขาตั้งมาปะ
เอามาเดี๋ยวอยู่บนรถทำไมมึงปั่นไปกับไปอ่ะ
หยุดถ่ายก่อน
กูถามว่ามึงเอามาทำไม
หยุดถ่ายก่อนเดี๋ยวกูจะเล่าอะไรบ้าง
มึง <laughs> ปั่นจักรยานมาจากในเมืองเหนื่อยมากเลยอยู่ที่อ่างเก็บน้ำช่อระกาคือแบบสุดๆอะแบบปวดขามึงรู้สึกไงวะมึงเป็นเหมือนกูไหม
แบบแสบๆง่ามขา
กูยังเหนื่อยอะแล้วต้องแบกกระติกอีกอะอะไรแม่งเอ้ยไม่มีใครช่วยกูเลย
ซูมไปที่รถมึง
มึงคล่อมรถกูทำไม
วัยรุ่นเม็กซิโก
ตอนแรกกูว่าจะปั่นมากับพวกมึงแหละแต่กูกลัวพวกมึงกลับไม่ไหวไงกูก็เลยเอารถกระบะมา
ใจนั่นแหละเราอ่ะ
มึงเลยปั่นรถกระบะมา โอ้โห
<laughs> คนเหี้ยอะไรปั่นรถกระบะ
อุ้ยเฮีย
ดึกแล้วเนาะก็ปั่นจักรยานกลับกัน
โอ้ยแสบจริงเหรอ
แค่เอี้ยม
นี่มีจังหวะ after shock เอาเลยช็อกเอาเลยช็อก
ไป
ไหนบอกจะกลับไม่เกินเที่ยงคืน
มันเท่าไหร่เองหนึ่งทุ่ม
เฮียทุ่มครึ่งของอีกวัน
เนี่ย ไปกันครับน่าจะฝากไว้แค่นี้ใช่ไหมคลิปนี้
อะไรเนี่ย
อ้าวเหรอยังสิ
ไปดีกว่า